ความขี้เกียจเป็นปัญหาหนึ่งที่ทุกคนเคยเจอ อีกทั้งมันยังเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราสมควรทำ ขวางกั้นไม่ให้เราได้ทำตามเป้าหมายของตนเอง ไม่ว่าจะขี้เกียจอ่านหนังสือ ขี้เกียจออกกำลังกาย ขี้เกียจออกไปทำอะไรใหม่ๆ แต่ลองนึกดูว่าถ้าเราสามารถเอาชนะความขี้เกียจพวกนั้นได้ ณ ตอนนี้ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เราคงจะมีความสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ตามเป้าหมายของตัวเองมากกว่านี้ แล้วเราจะทำอย่างไรให้เลิกขี้เกียจ เราจะแบ่งความขี้เกียจเป็นแปดเสียง ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นเสียงไหนก็ลองปรับปรุงตัวเองดู เสียงที่หนึ่ง ขี้เกียจเพราะสับสน เราไม่รู้จะทำอะไร เสียงนี้อาจจะเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะทำอะไรต่อไป เราจึงไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ถ้าเรามีเสียงแบบนี้ให้ลองพยายามหาเป้าหมายว่าเราอยากทำอะไรต่อไป เสียงที่สอง ขี้เกียจเพราะกลัว เราคงจะทำสิ่งนั้นไม่ได้หรอก ความกลัวมักจะไปกระตุ้นสิ่งที่หมายถึงต่อสู้หรือหนี ซึ่งเราส่วนใหญ่ก็มักเลือกที่จะหนีออกมาและไม่ยอมเผชิญหน้ากับมัน วิธีแก้คือให้เรายอมรับความกลัวของเราก่อน รู้สึกถึงความกลัวนั้น แล้วลงมือทำ เพราะวิธีการเอาชนะความกลัวที่ดีที่สุดคือการลงมือทำนั่นเอง เสียงที่สาม ขี้เกียจเพราะกลัวที่จะล้มเหลวและดูไม่ดี คนที่มีลักษณะนี้มักจะเชื่อว่าความสามารถและความฉลาดของเขาถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดแล้ว พวกเขาจึงกลัวการทดลองอะไรใหม่ๆ เพราะพวกเขาไม่อยากดูไม่ดีในสายตาคนอื่น วิธีแก้คือการเปลี่ยนความคิดใหม่ ว่าความสามารถและความฉลาดของเราไม่ได้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาไปเรื่อยๆได้ เสียงที่สี่ ขี้เกียจเพราะอ่อนเพลีย เรารู้สึกเหนื่อยมาก ไม่มีแรงที่จะสามารถทำอะไรได้เลย บางครั้งเราอาจจะอ่อนเพลียมากไปจริงๆ อย่าพยายามฝืน แต่ให้ดูแลพักผ่อน หลับตาลงสักพักเพื่อเพิ่มพลังงานของเราใหม่ อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งของความซึมเศร้าได้ เราอาจจะเศร้าอยู่ เลยทำให้เราไม่สนใจที่จะทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นเราควรสังเกตตัวเองให้ดีๆว่าเราเข้าข่ายที่จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า เสียงที่หก ขี้เกียจเพราะรู้สึกเสียดาย มันสายเกินไปแล้ว เริ่มตอนนี้ก็ไม่ทัน บางครั้งเรารู้สึกเสียดายที่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปในอดีต ทำให้ตอนนี้ไม่อยากเริ่มต้นทำอะไรแล้ว เป็นข้ออ้างที่ไม่อยากเริ่มทำอะไรตอนนี้ ให้เรายอมรับความที่เสียโอกาสนั้น แล้วปล่อยมันไป เราไม่มีทางย้อนกลับไปที่อดีตได้อีกแล้ว วิธีที่ดีที่สุดที่จะแก้ไขอดีตคือ อย่าให้เกิดความรู้สึกเสียดายแบบนี้อีก เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆ ในอนาคต เสียงที่เจ็ด ขี้เกียจ เพราะคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ เพราะเรายึดติดกับความขี้เกียจ บางคนบอกว่านิสัยของตัวเองคือนิสัยขี้เกียจ แล้วเวลาตั้งเป้าทำอะไรก็ไม่เคยทำได้เลย เหมือนเป็นการหลีกเลี่ยงความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง อย่าคิดไปเองว่าความขี้เกียจจะอยู่ติดตัวเราไปตลอด ถ้าเราไม่อยากขี้เกียจ เราต้องเชื่อในความสามารถของตัวเองก่อน เสียงที่แปด ขี้เกียจเพราะรู้สึกผิด ยิ่งเรารู้สึกผิด ยิ่งด่าตัวเอง แล้วหวังว่าการที่เราด่าตัวเองนั้นจะช่วยให้เราลงมือทำมากขึ้น แต่กลายเป็นว่าเราจะรู้สึกผิด รู้สึกล้มเหลว และยิ่งขี้เกียจ เพราะไม่รู้ว่าจะพยายามไปทำไม คนที่รู้จักรักตัวเอง และให้อภัยตัวเอง จะมีความสามารถในการรับผิดชอบได้ดีกว่า